สวัสดีครับ ผมนายภูรีนัฐ ปลัดศรีช่วยแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้นะครับจะมาทำวงจร H-bridge คอลโทรล Speed Dc Motor ควบคุมด้วย Arduino UNO r3 นะครับ นี่นะครับคือวงจรที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ หนึ่งครับ volume ครับ ขนาด สิบ เค นะครับ สองครับแผง Arduino นะครับ แล้วก็พอร์ตของมันนะครับ แล้วก็นี่ครับชุด H-bridge นะครับ แล้วก็นี่ครับมอเตอร์นะครับ พร้อมอะแดปเตอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สายจัมป์นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กของเรานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อจากชุด H-bridge มาที่แผง Arduino นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นสายที่ผมต่อไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ แล้วผมจะมาอธิบายภายหลังนะครับ หนึ่งครับ สายสีน้ำตาลครับ Input หนึ่งครับ Input หนึ่งผมกำหนดไว้ที่ช่องที่เก้าของแผง Arduino นะครับ ต่อไปครับเส้นสีเหลืองครับ Input สองนะครับ อยู่ที่ช่องที่แปดนะครับ ต่อไปครับ ช่องที่สามคือ ต่อไปครับเส้นสีเหลืองช่องที่สามของ H-bridge คือพันมอดนะครับ ต่อมาขาที่สามของแผง Arduino นะครับ ไปครับเส้นสีเทาครับ เส้นที่สี่เป็นกาวนะครับ มาเข้ากาวที่แผง Arduino ครับ ต่อไปครับเป็นการต่อ volume เข้ากับแผง Arduino นะครับ สายสีน้ำเงินนะครับ เข้าที่กาวนะครับ ของแผง Arduino นะครับ สีดำครับ เข้าที่ เอ ศูนย์ ของแผง Arduino นะครับ ต่อไปครับสีส้มครับ เข้าที่ไฟบวก ห้าโวลต์นะครับ นี่ครับผมจะมาอธิบายสองเส้นตรงนี้นะครับ นี่คือต่อมาจากหม้อแปลงครับไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ครับ สีแดงคือบวก สีดำคือลบนะครับ นี่ครับต่อมาจากมอเตอร์ครับ นี่นะครับ สีแดงบวก สีดำคือลบนะครับ แล้วก็จะไล่มาแต่นี้ที่เราต่อมาแผง Arduino นะครับ ต่อไปครับเป็นการเปิดโค้ดให้ดูนะครับ นี่โค้ดผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไปช้าๆนะครับ โค้ดจะมีทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสอง บรรทัดนะครับ นี่ครับ ต่อไปครับเป็นการตรวจสอบโค้ดนะครับ คลิกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็รอนะครับ ให้มันตรวจสอบ จนขีดสีเขียวตรงนี้เต็มนะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าโค้ดของเรานั้นถูกต้องนะครับ นี่นะครับผมได้เชื่อมพอร์ต ยู เอส บี เข้ากับโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จเราจะเชื่อมพอร์ตใส่แล้วจะมาตรวจสอบกันนะครับ บรรทัดแรกนี่ครับ Input หนึ่ง Input สอง แล้วก็ Pulse Width Mod นะครับ ตามที่เราได้ต่อเข้าแผง Arduino ครับ แล้วก็มาตรวจสอบที่นี้ครับ แถบเครื่องมือครับ มาที่บอร์ด Arduino Uno แล้วก็ Arduino เอ วี อาร์ ครับ เลือกที่ Arduino Uno นะครับ ต่อไปครับจะเป็นการอัปเดตโค้ดลงแผง Arduino นะครับ นะครับ อัปเดตเสร็จแล้วแผง Arduino จะขึ้นไฟแบบนี้นะครับ
ผมว่าโอ้มึง
ต่อไปครับ มากดที่ตรงนี้นะครับ รูปแว่นขยายหรือ Serial Monitor นะครับ กดขึ้นมาครับ นี่ครับ ถ้าโค้ดของเรานั้นถูกต้องจะขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะมีคำสั่งที่เราได้ตั้งไว้นะครับ คำสั่งของเรานี่คือตรงนี้นะครับ ที่เราได้ตั้งไว้ นี่ครับ ต่อไปครับ ป้อน หนึ่งเข้ามาครับ เลขหนึ่ง แล้วก็มาคลิกที่ Enter นะครับ นี่นะครับ มอเตอร์จะหมุนมาทางขวานะครับ แล้วก็มาปรับที่ volume ครับ ถ้าเราลดค่าลง volume ตรงนี้นะครับ มันจะหมุนช้าลง ถ้าเรา นี่ครับ มันจะสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการหมุน volume ของเราครับ ต่อไปครับ ป้อนเลขสองครับ ป้อนสอง แล้วก็ Enter นะครับ มอเตอร์นะครับ จะหมุนไปอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ สามารถลดความเร็วหรือเพิ่มความเร็วได้จาก volume นะครับ หรือจะปิดเลยก็ได้ครับ ต่อไปครับ ป้อนศูนย์เข้า แล้วก็คลิกที่ Enter นะครับ มอเตอร์จะไม่ทำงานนะครับ หรือตัดไปเลยนะครับ ต่อให้เราหมุน volume มันก็จะไม่ติดนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอวงจรมอเตอร์ในวันนี้นะครับ ผมภูรีนัฐ ปลัดศรีช่วยพร้อมทีมงานขอขอบคุณครับ